สวัสดีครับ สำหรับหวยไทยงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ดนี้นะครับ ของวันนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้มากันเช้ามืดนะครับมากันเช้ามืดนะครับ วันนี้ได้ตัวนี้นะนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับเดี๋ยวให้ไล่ดูทีละตัวก่อนนะ สูตรที่หนึ่งนี่ครับ เด่นที่ศูนย์หกนะครับวิ่งขึ้นลงก็ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก สองหกนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เก้าหกแล้วก็แปดหกนะครับ สูตรสองนี่จับตัววินนะฮะสองหกหนึ่ง แปดสามเจ็ดนะครับนี่ครับ สองหกหนึ่ง แปดสามเจ็ดนะครับ ได้ทั้งหมด อ่าจับแยกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าตัวนะครับ เลขทั้งหมดหกตัวนะสองหกหนึ่ง แปดสามเจ็ด ชุดวินนะครับแยกมาเป็น สิบหกตัวนะครับ นะครับ ส่วนตัวชนนะฮะ มีสองหก หกหนึ่งแล้วก็หกแปดนะครับ วันนี้เด่นที่เลขหกนะครับ นี่ครับชนสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่ะผมก็เลยจับตรงนี้มาให้นะ ชุดเด่นชุดเน้นเลยนะครับนี่ครับ สามตัวเป็นแปดหกสอง สองอ่าสองแปดหกนะครับ สองแปดหกแล้วก็ศูนย์แปดหกนะครับ นี่นะครับ เด่นก็แปดหก แปดสอง หกสอง ศูนย์แปด ศูนย์หก เด็ดสุดก็จะเป็นหก หกแปด แปดหกแล้วก็ สองหกนะครับ นี่นะ ที่เด่น เพราะว่าชนนี่นะครับ อ่ะก็ชนประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับนะครับดูเต็มหน้าจอ สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะครับลองลุ้นดูนะครับวันนี้วันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดี เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ